กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนครับผม เรามาปั่นจักรยานกัน เราปั่นมา เอ วี ยี่สิบหกจุดแปด ใช้เวลาไปสองชั่วโมงสี่สิบห้า กับเจ็ดสิบสามกิโลเมตร เอ วี ยี่สิบหกจุดแปด โอเค ไปไหว้ เจ้าพ่อศาลหลักเมืองกันครับผม เดี๋ยวเรา ไหว้พ่อ คุ้มจริงๆ ว้าว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชรครับผมประมาณนั้นเลย เราปั่นมาแล้วเจ็ดสิบสี่กิโลเมตร ตอนนี้ เอ วี เหลือ ยี่สิบหกจุดห้า และมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ จริงๆเราตั้งเป้า เอ วี ไว้ที่ ยี่สิบห้า มันได้เกินละ คุ้มละ ถือว่าพอละ ขากลับหน้า เอ วี สิบบวกก็ช่างแม่ง <laughs> มีร้อยกว่าโลครับผมวันนี้ แน่นอน ดูเมืองเก่า จังหวัดกำแพงเพชรครับผม ดีที่เมื่อเช้าเรา เราออกมาตั้งแต่มัน สองโมงเช้าเรากินข้าวเรียบร้อยแล้วออกมา
ขามาเจอลมสวนทั้งทางเลยเจ็ดสิบกิโลลมสวนทั้งทางเลย ขากลับก็สบายหน่อยดีนะลมมันไม่เปลี่ยนทิศ เราก็วิ่งตามลมไปเลย ลมดันท้ายเรา ดีที่เราตั้งเป้าไว้แค่ เอ วี ยี่สิบห้า มันก็เลยไม่ค่อยกดดันเราสักเท่าไหร่ <laughs> สบาย ตอนแรกว่า ไหว้เจ้าพ่อศาลหลักเมืองเสร็จว่าจะไปเที่ยวน้ำตกต่อ พอเห็นป้ายทางไปเท่านั้นแหละ โอ้โห อีกห้าสิบกิโล แล้วไปนี่กูจ่ายแน่ <laughs> ตายแน่นอน แต่แบบสักสามสิบกิโลนี่ไปแล้วเนี่ย โอ้โห ไก่ไปแช่น้ำเล่นซะหน่อยฮะ มันห้าสิบโลที่มันไม่ใช่ห้าสิบธรรมดานะ มันเป็นทางแบบ มันไม่ใช่สายเอเชียแบบเนี้ย ทำความเร็วก็ไม่ได้ เจอทั้งเนิน เจอทั้งอะไร โอ้โห ตายแน่จะไปห้าสิบโลนั้นไม่เหลือ เราต้องรู้จักประมาณตน <laughs> ทุกทีเราจะเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าเราจะปั่นจักรยานทางไกลเราเตรียมตัวแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย อันนี้ตื่นเช้ามาแบบไม่ได้เตรียมตัวเลย นึกอยากจะปั่นปุ๊บ กินข้าวเสร็จไปก็ไปวะ ตอนปั่นฝั่งตรงข้ามถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหลมมันสวนเนาะ โอ้โหปั่นกว่าจะได้แต่ละโลโอ้โหตอแต้เลยโอ้โคตรเหนื่อยอ่ะ อีกห้าสิบกว่าโลถึงบ้านเราวะ ปั่นจักรยานทางไกลนี่แบบเราต้องคุมกำลังให้ดีๆ เราจะใช้เต็มร้อยไม่ได้เต็มร้อยนูตายแน่ มันไกลอ่ะ ใช้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอละไปเรื่อยๆตืดๆตืดๆ สายเอเชียนี่รถมันเยอะนะมันก็ช่วยตัดลมเรานะ ก็เราก็สบายหน่อยนะ ปั่นจักรยานถนนใหญ่มันก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะรถมันเยอะ ยิ่งช่วงไหนที่แบบเขาบีบถนนให้แบบเหลือเลนเดียวเนาะ แบบโอ้โหโคตรเสียวอ่ะกลัวพวกเสย <laughs> เฮ้ยกลัวกลัวเขาไม่เห็นเรา ช่วงนี้เขาก็ทำถนนกันเยอะด้วยบีบเลนโอ้โห สังเกตตอนวิ่งโล่งๆเงี้ย ไม่ค่อยมีรถละแต่พอไปบีบเลนนั่นโอ้โหไม่ไม่รู้มันมาจากไหนนักหนาตอนเรามองไกลๆนะมันก็ยังไม่มีนะตรงที่เป็นช่องบีบเลนเหลือเลนเดียวนะแต่พอเราเข้าไปใกล้ๆถึงบีบเลนแล้วนะเหลือเลนเดียวโอ้ไอห่ามันพร้อมใจกันมาเลยแม่งแทบจะขยี้ตูดกูเลยโคตรเสียวไอห่าหอก แล้วจักรยานมันก็ทำความเร็วได้แค่สามสิบเลยห่าไปขวางเขาไอ้ห่าโคตรโคตรแบบอื้อหือเกรงใจก็เกรงใจนะแต่กูก็ปั่นได้เท่านี้ <laughs> ตอนนี้เราปั่นมาแล้วเก้าสิบแปดกิโลเมตร เจอหลวงพ่อพอดีขอพึ่งใบบุญหน่อยนะครับ <laughs> บังลมได้ด้วย หลวงพ่อผ่อนแล้วก็เร่งแบบนี้ผมก็เสร็จดีครับผม <laughs> เสร็จดีครับ ตอนแรกว่าจะเล่นกับหลวงพ่อต่อคิดไปคิดมาโอ้โหเราเหลืออีกต้องสี่สิบห้าสิบโลเจอหลวงพ่อผ่อนเร่งๆแบบนี้ <laughs> ตายแน่ไม่น่ารอดเออ พอคิดได้แบบนั้นก็ปล่อยหลวงพ่อไปเถอะเราปั่นเองดีกว่า <laughs> ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะ ดีที่เราตั้งเป้าไว้ไม่สูงเราตั้งไว้แค่ เอ วี ยี่สิบห้า เราก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องเร่งอะไรนักหนา ชิวๆไปชิวๆ คาดหวังมากพอทำไม่ได้ก็เสียใจนะเว้ยคาดหวังน้อยๆดีแล้วชิว <laughs> เหลืออีกประมาณสามสิบกิโลก็ถึงบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวแวะหาอะไรกินหน่อยตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว
ตอนนี้เราวิ่งมาแล้วหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลเมตร เอ วี ยี่สิบห้าจุดแปด สี่ชั่วโมงสามสิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโล กินข้าวก่อนเนาะแวะกินข้าว กินข้าวกัน หมดไปแล้วหนึ่ง จาน จะถึงบ้านเหลือประมาณสามสิบกิโลถึงบ้านเฮ้ย อร่อยกินได้มาลองดู ถึงบ้านแล้วครับ ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร เอ วี ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ห้าชั่วโมงสามสิบเก้า กับร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตร เสียดายไว้ครับ GoPro แม่ง แบตหมดซะก่อนอดถ่ายตอน ฝนตกเลยอดเลยไม่มีเลยไม่มีช็อตฝนตกเลยโอเคครับผมขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนครับผม โอเคจบ